สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับทฤษฎีวันพีชกันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะฮะเรามีทฤษฎีที่เกี่ยวกับตัวของไคโดและอาคาอินุ ซึ่งมันมีทฤษฎีจากเว็บนอกเว็บหนึ่งนะที่เอา2ตัวละครนี้มา เปรียบเทียบความสัมพันธ์ให้ดูและความใกล้เคียงนะว่า2ตัวละครนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆนะแต่ไม่ใช่ทางชู้สาวนะฮะแต่เป็นทางด้านการช่วยเหลือกันระหว่าง2คนนี้ ซึ่งเมื่อผมได้อ่านทฤษฎีนี้ผมก็ว่ามันน่าสนใจก็เลยลองเอามาพูดให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะซึ่งทฤษฎีนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรมา support เท่าไหร่หรือว่าหลักฐานอะไรมา support นะ แล้วก็อย่างที่บอกอันนี้มันเป็นทฤษฎีก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะ ซึ่งเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาได้บอกว่า ทฤษฎีของเขาเนี่ยมี2ส่วนคือหัวข้อหลักๆเลยคือ 1 อาคาอินุนะฮะได้กินผลไม้ปีศาจเทียมเข้าไป ส่วนข้อที่2นะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไคโดและอาคาอินุ ซึ่งในทฤษฎีของเขานะได้บอกว่าผลสายโซออนที่เป็นผลไม้ปีศาจเทียมหรือว่าสมายเนี่ย ถูกสร้างขึ้นโดยซีซ่า โดยผลไม้ปีศาจเทียมได้ถูกส่งให้กลุ่มของไคโดนะได้กิน และผลไม้ปีศาจเทียมนะจะเป็นผลสายโซออน และจะสังเกตเห็นว่า สมาชิกในกลุ่มของไคโดนะฮะ จะมีรอยสักอยู่ที่แขนด้านซ้ายนะฮะและตัวไคโดเองก็มีเหมือนกัน ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าอาคาอินุก็มีรอยสักแปลกๆอย่างนี้เหมือนกันนะฮะที่แขนด้านซ้ายของเขาซึ่งเขาได้บอกว่าอาคาอินุเนี่ยกินผลไม้ปีศาจเทียมสายโลเกียเข้าไป แต่เราก็มีคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่สร้างผลไม้ปีศาจเทียมผลอื่นที่เป็นสายโลเกียขึ้นมาอีกเพราะว่า ไอ้สายโลเกียเนี่ยมันอาจจะเป็นการสร้างที่เสียเวลามาก อาจจะมีโอกาสสำเร็จใน1ในหมื่นหรือ1ในแสนอะไรประมาณนี้ ซึ่งอาจจะทำให้เสียทรัพยากรเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าสมายเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นผลไม้ปีศาจเทียมสายโซออนเนี่ยอาจจะมีโอกาสสำเร็จ1ใน10หรือ1ใน5ซึ่งมีโอกาสสำเร็จมากกว่าสายโลเกียโดยเจ้าของกระทู้ก็ได้บอกว่าอาคาอินุเนี่ยเคยเป็นลูกน้องของไคโดนะ โดยที่ไคโดนั้นได้ทรมานอาคาอินุเป็นอย่างหนัก และได้บังคับให้อาคาอินุนะทดลองกินผลไม้ปีศาจเทียมสายโลเกีย จนอาคาอินุนั้นได้พลังนี้และหนีออกมาจากไคโดได้สำเร็จ แล้วก็ได้มาเข้าร่วมกับฝ่ายทหารเรือแทน ส่วนรอยสักของอาคาอินุนี้ก็ได้มาจากการอยู่กับไคโดก่อนที่เขาจะหนีออกมาได้ และเขาก็ได้บอกว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แชงนะมาหยุดไคโดก่อนที่จะเข้าสู่สงครามมารินฟอร์ด เพื่อป้องกันไม่ให้อาคาอินุกับไคโดนั้นสู้รบกัน เพราะอาคาอินุนั้นเกลียดแค้นไคโดที่บังคับ ให้เขาเป็นโจรสลัด และยังบังคับให้เขากินผลไม้ปีศาจเทียมอีกต่างหาก ซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะที่ผู้โพสต์ในกระทู้เว็บนอกนั้นเขียนเอาไว้ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาพูดให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะ แต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาทั้งหมด แต่ส่วนที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจก็คือส่วนของรอยสักของอาคาอินุและก็ไคโดนะ ซึ่งในกระทู้ของเว็บนอกเนี่ยข้อแรกเลยที่เขาบอกว่าผลไม้ปีศาจของอาคาอินุเนี่ยเป็นผลไม้ปีศาจเทียมผมคิดว่ามันไม่น่าใช่นะมันน่าจะเป็นผลไม้ปีศาจของแท้เนี่ยแหละก็เลยตัดข้อนี้ไปนะแล้วก็ข้อที่2อะความสัมพันธ์ระหว่างไคโดและอาคาอินุที่ว่าไคโดนั้นทรมานอาคาอินุจนอาคาอินุนั้นเกลียดนะฮะทำให้เกลียดชังโจรสลัดผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะดูจากความสามารถของอาคาอินุนะแล้วก็อาคาอินุก็ไม่ได้เพิ่งจะเข้าทหารเรือตอนเป็นพลเรือเอกนะเขาก็เข้าทหารเรือมาตั้งนานแล้วและแถมรอยสักที่แขนซ้ายนะก็ไม่ได้มีทุกคนนะในกลุ่มของไคโดแถมแจ็คนั่นผมก็ไม่เห็นว่ามีรอยสักที่แขนซ้ายเหมือนกันก็เลยคิดว่าความสัมพันธ์ของเขาสองคนไม่น่าจะเป็นการเกลียดกันแบบนี้นะ และอย่างหนึ่งก็คือที่แชงค์มาหยุดไคโดอย่างที่ในกระทู้บอกนะเขาบอกว่าแชงค์มาหยุดไคโดเพราะว่ากลัวว่าไคโดนั้นจะมาสู้กับอาคาอินุที่มารินฟอร์ด ผมคิดว่าทำไมแชงค์ต้อง มาช่วยทหารเรือในเมื่อแชงค์เป็นโจรสลัด ผมก็เลยคิดว่าข้อนี้มันมีความเป็นไปได้ที่น้อยนะ แต่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆคือรอยสักแต่หลายคนก็จะคิดว่าอ้าวแต่ว่ารอยสักไม่ได้มีทุกคนไงถ้าจะพูดถึงเรื่องรอยสักนะผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคือรอยสักพวกนี้มันจะอยู่ในพวกแก๊งยากุซ่าใช่ไหมผมคิดว่าก่อนที่จะมาเข้าสู่ทหารเรือเนี่ย อาคาอินุนะอาจจะเป็นยากุซ่ามาก่อนน่าจะไปเจอเหตุการณ์อะไรที่โจรสลัดเนี่ยมาทำอะไรให้เขาฝังใจเขาถึงได้เกลียดโจรสลัดนะและเข้าสู่ฝ่ายของทหารเรือ และส่วนไคโดเนี่ยมันมีคำพูดที่ว่าเขาเคยพ่ายแพ้7ครั้งถูกทหารเรือจับถึง18ครั้งและถูกประหารด้วยวิธีต่างๆอีกกว่า40ครั้งแต่เขาไม่ตาย ผมคิดว่ามันก็อาจจะจริงนะแต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานหรืออะไรพิสูจน์ว่า ถูกจับโดยทหารเรือไปเนี่ยมันไปทำอะไรบ้างและทำไมถึงถูกปล่อยออกมา นี่แหละเป็นข้อทำให้ผมสงสัยว่า ไอ้อาคาอินุเนี่ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับไคโดจริงๆก็ได้ซึ่งถ้ามองในแง่มุมว่าอาคาอินุเนี่ยมันเคยอยู่ในแก๊งยากุซ่ามาก่อนอาจจะเป็นแก๊งเดียวกับไคโดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนหรือพี่หรือน้องกัน แบบไม่ใช่ญาตินะแบบเป็นพี่น้องร่วมสาบานอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมีความสัมพันธ์เป็นแบบลูกพี่กับลูกน้องก็ได้แบบหัวหน้ากับลูกน้องอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นในทางนี้นะก็จะสามารถเดาได้ว่าอาคาอินุเนี่ยอาจจะฮั้วกับไคโดหรือเปล่าในการช่วยกันทำงานให้รัฐบาลโลก ซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะก็จะเข้าเขาในเรื่องรอยสักของแขนซ้าย แต่เมื่อกี้ผมก็เพิ่งพูดไปนะว่าแขนซ้ายของแจ็คหรือของคนอื่นอีกหลายๆคนเนี่ยไม่เห็นจะมีรอยสักเลย ก็คนพวกนี้รวมถึงแจ็คก็อาจจะเข้ามาในกลุ่มทีหลังหลังจากสลายแก๊งยากุซ่าและแยกย้ายกันไปก็ได้นะซึ่งอาคาอินุก็ไปอยู่ทหารเรือ ส่วนไคโดก็มาเป็นสี่จักรพรรดิและแม้อาคาอินุถึงต้องใช้ไคโดในการช่วยเหลือทหารเรือนะเพราะว่าไอ้งานบางอย่างเนี่ยทหารเรือก็ไม่สามารถทำได้ การที่จะให้คนที่ทั้งโลกมองว่าไม่ดีอย่างโจรสลัดทำแทนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า และอย่างคือถ้ามี1ใน4จักรพรรดิ1คนเนี่ยอยู่ภายใต้อาณัติของทหารเรือเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะจะเป็นการถ่วงดุลอำนาจกันไว้ ขณะทหารเรือยังมี7เทพโจรสลัดเอาไว้ใช้งานเลยนะการจะมี1ใน4จักรพรรดิไว้ช่วยเหลืออีกคนหนึ่งเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรและถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะก็จะแก้ไขประเด็นที่ว่าถูกทหารเรือจับถึง18ครั้งจะจับไปทำไมตั้ง18ครั้งอะและแถม18ครั้งนั้นยังปล่อยให้หลุดออกมาตั้ง18ครั้ง คือเพื่อจับเพื่อและอย่างคืออย่างที่ผู้โพสต์เนี่ยเขาโพสต์ไว้ว่า แชงค์เนี่ยไปหยุดไคโดเพราะว่าอาจจะไปสู้กับอาคาอินุเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือ แชงค์เนี่ยมันไปหยุดไคโดเพราะว่ากลัวไคโดนะจะไปช่วยอาคาอินุในการจัดการกับหนวดขาว อันนี้จะเข้าเขากว่านะเพราะว่าแชงค์นั้นเคยไปเตือนหนวดขาวนะให้หยุดเอสซัสที่จะไปไล่ล่าหนวดดำแต่สุดท้ายก็เหตุการณ์บานปลายจนหนวดขาวต้องมาช่วยเอสที่มารินฟอร์ดแชงค์อาจจะเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวนี้นะฮะเลยไปหยุดไคโดเอาไว้และถ้าหากว่าไคโดนั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลโลกจริงนะ ร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาอาจจะมาจากการช่วยเหลือของเวก้าพังก็เป็นได้ เพราะยังไงซะเรื่องราวของไคโดก็ยังไม่ค่อยเปิดเผยออกมามากสักเท่าไหร่ซึ่งคงจะได้รู้เรื่องราวที่แท้จริงกันในภาควาโนะนะฮะเพราะยังไงซะการที่ถูกทหารเรือจับตั้ง10กว่าครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะและหลุดออกมาได้ตั้ง10กว่าครั้งอีกต่างหากถึงแม้ ไคโดอาจจะเป็นอมตะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่นะแต่ว่าการหลุดจากทหารเรือมาถึง18ครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากแต่ถ้าหากไคโดกับทหารเรือรู้กันก็จบฮะ18ครั้งนี้อาจจะเป็นการเข้าไปคุยงานหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ เอาล่ะอย่าลืมนะว่านี่เป็นการมโนเท่านั้น ผมเอามาจากเว็บนอกแล้วมันน่าสนใจดีก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ที่ผมต้องย้ำขนาดนี้นะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ก็เพราะว่ามีบางคนนะไปจริงจังกับการมโนนี้มากนะจน เรียกว่า เครียดกับการมโนเลยนะแต่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆนะรับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นส่วนเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นจริงและไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะรับชมกันเพื่อความบันเทิงก็พอแล้วกันนะ โอเคฮะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิป ความสัมพันธ์ระหว่างไคโดและไคนุ ซึ่งใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทาง channel เรา ส่วนใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ